สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวแฟนละครช่อง 3 ค่ะ แล้วก็สีสันบันเทิงทุกๆท่านเลยค่ะ
วันนี้นะคะสะใภ้บ้านหิรัญยทิติทั้งสองคนค่ะ จะมาประกาศกับคุณผู้ชมนะคะว่าเขาจะลาออกจากวงการแล้วค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวปั๊มทายาทค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วค่ะจอย ถ้าจอยจะประกาศแต่งนะสิคะ เราสองคนจะมาประกาศให้ทั่วโลกเขารู้เลย
จริง
ถ้าอย่างนั้นนะคะเบนกับกี้เตรียมตัวไว้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าจะบอกว่าจอยจะลงจากคานแล้วค่ะคุณผู้ชม
พี่จอย พี่จอยหรือว่าเมเปิลในเรื่องกันแน่ นี่พูดอย่างนี้หน้าหนึ่งเลยนะ
เมเปิลสิจอยยังโสดค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าเมเปิลนะคะ มาพร้อมกับเพื่อนรักเพื่อนชังค่ะ น้ำผึ้งแล้วก็ลีนีค่ะ
ใช่ค่ะกับ 3 ตัวละครสุดแซ่บพร้อมจะมาเขย่าคาน เอ้ยไม่ใช่สิเขย่าวงการในสไตล์สาวโสดที่มั่นแต่ปากนะแต่ใจเนี่ย
เฮ้ย เรียกว่าอ่อนยวบยาบดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เจอแก๊งพ่อปลาไหลเข้าไปนะเอ้ย เทียนล้นไฟยังเรียกพี่เลยอ่ะ
ใช่แล้ว แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมจะได้ชมตอนแรกวันนี้พร้อมๆกับพวกเราเลยนะคะ หลังจากสีสันบันเทิงนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เราไปดูสกู๊ปจี๊ดๆกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าในบรรดา 3 คนนี้ใครจะปรี๊ดที่สุด
เธอนั่นแหละยายน้ำผึ้ง หรอ
ผู้จัดพี่เอิญนิธิจากค่ายมาสเตอร์วัน confirm ความพร้อมสมบูรณ์แบบปิดกล้องปุ๊บ ก็ส่งละครก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลลงจอปั๊บ สนองความโสดของสามสาวเพื่อนซี้สุดแซ่บเมเปิลจอยเลลานี แฟชั่นดีไซเนอร์สุดเปรี้ยว มันเกินร้อยไม่เคยง้อผู้ชาย น้ำผึ้งวิกกี้สุนิสาซุปตาสุดฮอต ปากจัดจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ และคนสุดท้ายลินีเบนซ์พรชิตา ทนายสาวหัวแข็งผู้พิทักษ์สิทธิเด็กและสตรีแต่เพื่อนที่ว่าซี้ต้องมาผิดใจกันเมื่อวิกกี้เห็นผู้ชายดีกว่า เลยเกิดศึกแข่งกันสละคานทอง ประกาศวันประกาศความแซ่บของเจ้าบ่าวแต่ละคน เมเปิลคว้าหนุ่มรุ่นน้องกฤษดาอาเล็กซ์ธีรเดชมาเป็นตัวช่วย น้ำผึ้งได้พ่อไม้ป้ายแดงพีสทัศน์ปอทฤษฎีมาควง ส่วนลินีก็มีวายุบุตรอันวิทยา เจ้าของธุรกิจสถานท่องเที่ยวกลางคืนมาเป็นเจ้าบ่าวจำเป็นให้ งานนี้สามหนุ่มพ่อปลาไหลต้องทำหน้าที่เจ้าบ่าวจำเป็นให้เนียนที่สุด พร้อมปั่นหัวใจสามสาวคานทองในทุกจังหวะที่มีโอกาส ตามสไตล์ปลาไหลตัวพ่อ ซึ่งเรื่องนี้พระนางทั้ง 6 คนก็ทำการบ้านมาอย่างหนัก ตั้งใจเกินร้อยทุกครั้งที่เข้าฉาก เพื่อให้ละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้ออกมาสนุก และเป็นต้นแบบให้กับแฟนๆที่ยังไม่ยอมสละคานกันด้วยค่ะ
จริงๆจอยเปิดเรื่องมาค่ะ ไปงานแต่งงานเพื่อนก็ประกาศบนเวทีเลยว่าจะแต่งงาน แต่ว่ายังไม่มีผู้ชายนะคะ ก็เลย <laughs> ยังไม่มีแต่ว่ากลัวเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบังคับให้อเล็กแต่งงานด้วยค่ะ
เป็นว่า character 3คนเนี่ยจริงๆก็เกือบจะคล้ายๆกันนะ คือมันไม่ยอมกัน คือแบบแสบทั้ง3อะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถามว่าใครเป็นนางเอกที่สุดหรือใครร้ายสุดไม่มี คือทุกคนแบบว่า
เท่ากันแรงหมด
ชั่วร้ายหมด
ชั่วร้ายละครมา10 กว่าปีแต่ไม่เคยได้เล่นบทแบบนี้เลย
ใช
คือเป็นแบบว่าเป็น
่
comedy อะค่ะ คือร้ายก็ร้ายไปเลยใช่ป่ะที่เล่นแต่นี่คือร้ายแบบ comedy อะน่ารักน่ารักตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักอ่ะใช่ เออ
ก็จริง ๆ ผู้ชายก็ไม่เบานะเรื่องนี้จริง ๆ แล้วเขาก็มีแบบ
ใช่ผู้ชายก็แสบ
คือไม่ใช่ว่าเขาจะยอมนะคะ ถึงเราจะอยากได้เขามากมากเท่าไหร่ก็ตาม
คือมันอาจจะดูเจ้าชู้นะครับ เป็นแบบเป็นปลาไหลคือไหลไปไหลมาจริง ๆ แล้วคือ
แค่กะล่อน
แค่กะล่อน
ไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหมฮะ
คือเราจะโดนผู้หญิงเขาเป็นคนกระทำมากกว่า
โดนกดขี่ฮะจะโดนพี่จอยกดขี่ เพราะว่าไปเป็นลูกน้องเขา แต่ผมด้วยความที่แอบชอบพี่จอยก็เลยจะยอมทำ
ผมโดนทุ่มครับ เพราะว่าพี่เบนนี่แกจะเป็นแบบว่ามีศิลปะป้องกันตัวครับ เวลาผมทำอะไรไม่ถูกใจนี่แกจะทุ่มไว้ก่อนครับ
ผมสำหรับละครเรื่องนี้ผมว่า ทุกคนได้ดูก็จะเป็นละครที่เบาสมอง แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตคู่ของเราได้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเพื่อนซี้อย่างวลัยหนูเล็กก่อนบ่ายมาเป็นกาวสมานความสัมพันธ์ให้สามสาว กลับมาซี้ย่ำปึกกันเหมือนเดิม พร้อมทัพนักแสดงชั้นนำอีกเพียบ รับรองว่ามันแน่ๆห้ามพลาดตอนแรกคืนนี้เลยค่ะ
เอิญต้องทำการบ้านพอสมควรเลย เพราะว่าเป็นละครที่ ต้องเข้าใจอารมณ์ของผู้หญิงอายุ 30 อัพ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเวลาผู้หญิงเขาอยู่ด้วยกันเขาพูดอะไรกันเขาคุยอะไรกันเนี่ยเราเป็นผู้ชายเราเป็นส่วนนอกนอกวงมากๆ ไม่ค่อยหนักใจ เพราะว่าทุกคนเก่งกันอยู่แล้ว แล้วก็เราพอเราได้มีโอกาสได้คุยแล้วเราได้คัดเลือกกับทางช่อง เราก็รู้สึกเนี่ยแหละทำให้เราจะทำให้ผู้ชมเชื่อได้ว่าเนี่ยคือรุ่นที่ขึ้นคานจริง ๆ ขอฝากละครเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลด้วยนะครับ รับรองว่าโดนใจผู้ชมแน่ๆครับ
พวกเราเก๋มากเลยอะดูทันสมัยเนาะอ๋อเหมือนผู้จัดเลยค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดสุดหล่อคุณเอิร์นนิธินะคะ แล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงอย่างพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับสีสันบันเทิงแล้วก็พวกเรา 3 คนนะคะ เย้